พี่น้อง พามาเบิ่งหนองปลา พามาเบิ่งปลากินเหยื่อยามมื้อเช้า พามาเบิ่งปลากินเหยื่อยามมื้อเช้า ปลาอยู่สา พี่น้องเอ้ย ปลาอยู่สา ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงสิมาเบิ่ง เบิ่งปลากินเหยื่อ ซุแนวปลาเลยพี่น้อง นี่มีซุแนวปลา มีความสุขบ่พี่น้อง มีความสุขเบิ่งปลากินเหยื่อเนาะ มีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง มีปลาตะเพียน มีปลาสลิด มีปลาช่อน มีปลานิล มีซุแนวปลาพี่น้อง มีทุกแนวปลา มีทุกแนวปลาเลย ปลาผักบุ้งพี่น้อง มันกินผักบุ้ง ออกจากผักบุ้งแล้วก็สิฟักอันหมากฟักทอง ฟักหมากฟักทองลงให้กิน ฟักหมากฟักทองลงให้กินมื้อละเทื่อ แล้วก็ใบกะหล่ำ มีใบกะหล่ำ มีหมากฟักทอง มีผลไม้ที่เฮากินล่ะพี่น้อง โยนลงให้กิน แต่บ่ได้กินหัวอาหารพี่น้อง บ่ได้ให้กินหัวอาหาร บ่ได้ให้กินหัวอาหาร อันนี้ก็ต้นบักมี่พี่น้องเห็นบ่ ต้นบักมี่ ต้นบักมี่ อันนี้ก็เล้าไก่ บ่แม่นเล้าคน อันนี้เล้าไก่ อันนี้เถียงนาคนนอน ทางนี้เล้าไก่ ป่าบักมี่ อันนี้ก็หมากมี่ ดกพี่น้อง หมากมี่ก็ดกดก ขึ้นมาหลายแล้วพี่น้อง มันออกมาน่ะ ออกมาซมแดดเนาะ หลายพี่น้อง หลายอีหลี ที่ขึ้นมาให้เห็นนี่ มันมีปลาตะเพียนแล้วก็ปลาสลิด ปลามันกำลังขึ้นไข่พี่น้อง มันขึ้นไข่ มันจะขึ้นมาเป็นซี้ปลา ถ้าปลาเวลามันไข่ มันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือปลามันไข่พี่น้อง ถ้าปลามันบ่ไข่ มันสิบ่ขึ้นน้ำเด้อ เฮาหว่านผักลงให้กิน มันก็ขึ้นมาชั่วบึดชั่ววาง นี่ถ้าปลามันไข่แล้วมันสิเป็นจั่งซี้ ถ้าปลามันขึ้นมาหาไข่ มันสิตื่นขึ้นมายามเช้า มันสิฟูน้ำคือปลาไข่ เฮ็ดงานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ เฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ